ตวงตั้งเตาวันนี้เสนอเมนู ผักบุ้งผัดกะปิค่ะ หรือว่าบางร้านเขาเรียกว่าผัดหนวดมังกร รับรองซอสวันนี้เนี่ยอร่อยจริงจังปังแน่นอนค่ะ เราก็ต้องไปเตรียมอันแรกคือหอมเจียวนะคะ ก็สไลด์หอมหั่นหอมแบบนี้เสร็จแล้วก็จะไปเจียวน้ำมัน ให้เป็นหอมเจียวที่หอมๆก่อนค่ะ แรกเริ่มเลยเราจะเจียวหอมก่อนนะคะ ก็ใส่หอมกับน้ำมันลงตั้งแต่น้ำมันยังไม่ร้อนแล้วก็เจียวไปแบบนี้ เราจะเอาหอมขึ้นแล้วค่ะ พอแล้ว ส่วนผักบุ้งเนี้ยเราจะใช้เป็นผักบุ้งจีนก็ได้หรือผักบุ้งไทยแบบนี้ แล้วเดี๋ยวเราจะไปกรีดให้เขาเป็นเส้นๆค่ะ เพื่อเพิ่มอรรถรสมิติในการเคี้ยวค่ะ อันนี้แหละเคล็ดลับความอร่อยอีกอย่างหนึ่งค่ะ แล้วเดี๋ยวเราจะมาทำซอสค่ะ เราก็เอาหอมเจียวลงไปครึ่งสูตร หอมสด กระเทียม พริกขี้หนู ชอบเผ็ดมากก็ใส่เยอะกว่านี้ก็ได้ค่ะ แต่ว่าเผ็ดเท่านี้ก็กำลังดี กุ้งแห้งป่นกะปิ น้ำตาลค่ะ ก็น้ำ ให้พอท่วม ให้เขาพอปั่นได้ เราก็จะเอาน้ำมันที่ทอดหอมนะคะ เอามาผัดซอสค่ะ ตอนนี้นะคะ ผักบุ้งที่เรากรีดเป็นเส้นเนี่ย พอไปแช่น้ำเนี่ยเขาก็จะเป็นขดๆแบบนี้ค่ะ เราก็จะใส่ซอส ผักบุ้งเอาไว้ประมาณ ใส่น้ำมันหมู ก็ใส่กระเทียม นี้ลงไปเลย โรยหอมเจียวลงไปค่ะ เสร็จเรียบร้อย หอมจริงๆ ด้วยความกรอบซอสกะปิหอมอร่อย มากๆ ลองดูนะ กินเปล่าๆก็ได้ หรือว่ากินกับข้าวต้มหรือข้าวสวยก็ดีค่ะ ถ้าอยากได้เมนูอร่อยอร่อยแบบนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่ง แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย หลังจากผัดผักบุ้งผัดกะปิเสร็จเรียบร้อยนะคะ กลิ่นห้องครัวนี้ก็ตลบอบอวนมากเลยค่ะ Madame Tuang ขอใช้ King Stella Set Zero ค่ะ สามารถสลายกลิ่นได้ภายใน 10 วินาทีค่ะ หอมชื่นใจ Madame Tuang แนะนำค่ะ King Stella Set Zero ค่ะ หอมจริงๆ